สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Sam Etnew ครับคุณผู้ชมครับวันนี้โนอาอยู่ที่งาน Miss Heritage Thailand 2022ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันครับ น้องบีมคนสวยของเราสวัสดีค่ะเอาความรู้สึกวันนี้ก่อนอความรู้สึกไม่ือจับกันอน โอเคความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้าห้าคนสุดท้ายเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนนี่คือเตรียมพรีเซนต์มาดีมากๆและหน้าตาก็คือสวยกันทุกคนเลยค่ะได้เลยมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างยากไหมก,ก่าจะมาถึงตรงนี้การเตรียมตัวนะคะก็เรื่องความสามารถด้วยการพรีเซนต์จังหวัดที่ตัวเองได้รับผิดชอบด้วยนั่นก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ,คะแล้วก็ต้องเตรียมหน้าเตรียมผิว เตรียมช่างทีมพี่เลี้ยงทุกคนคือเต็มที่กับหนูมากๆแล้วก็คาดหวังมากๆวันนี้ก็ดีใจม,มากๆที่ได้รางวัลกลับไปฝากทุกคนคะ่ะได้เลยเอาฝากรืมรุ่นต่อไป ฝากถึงรุ่นต่อไปที่จะมาประกวดตรงนี้ค่ะก็อยากจะฝากนะคะถึงน้องๆนะคะปีหน้าถ้าใครมีความรักในความเป็นไทยวัฒนาธรรมไทยก็อยากให้มาเผยแพร่นะคะเรื่องราวดีๆนะคะเวทีนี้คือเวทีที่คนไทยทุกคน,น่ยต้องภาคภูมิใจแน่นอน,นะคะ<ด>่ะยังไงก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะได้เลยอาคุณผู้ชมอาฝากขอบคุณแฟนๆนางงามที่เจรกก่อนก็บิมก็อยากจะฝากขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคนนะคะที่ร่วมกันเชียร์บิมแล้วก็รวมถึงสาวงามพัก ท่านนะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปเวยนะคะเผื่อจะมีอะไรดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะขอบคุณค่ะสาวๆที่อยากมาประกวดเวทีนี้จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างหนึ่งเลยค่ะต้องมีความเป็นไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ด้านมารยาทบุคลิกภาพแล้วก็ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับวัฒาทรรมไทยพร้อมที่จะเผยแพร่ให้ทุกคนมาท่องเที่ยวไทยค่ะได้เลยเอาฝากไอจีคุณผู้ชมทางบ้านได้เลยค่ะไอจีของบีมนะคะก็คือ b ี a m a ท i t y a นะคะ B E A M underscore A T I W T A Y A ค่ะด้ขอบคุณมากเลย<า>เอล่ะบ๊ายบายได้ไหมยลดเียได้ไหมล